เปิดมหกรรมโคเนื้อลุ่มน้ำโขง
แหล่งเลี้ยงโคที่สำคัญครับ
เสริมสร้างความเชื่อมั่นให้
2563 ในครั้งนี้ครับ นี่คือรางวัลชนะเลิศ
ประกวดเรื่องอาหารก็เรียกว่าพาแรง อบเนื้อ
ใครผ่านได้เยอะที่สุด
ผมอยู่ในงานมหกรรมโคเนื้อลุ่มน้ำโขงนะครับจัดเป็นปีที่3ใช่ไหมครับ
เป็นปีที่3เนื่องจากว่าทาง จังหวัด
ครับ
นครพนมเองแล้วก็ทางกลุ่มสนุก
ครับ อ่า
ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครพนม
ครับ
มุกดาหารแล้วก็สกลนคร
อืม ครับ
มีนโยบายมุ่งเน้นไปในเรื่องการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อ
โอ
อัน้นี้ส่งเสริมสำหรับเกษตรกร
ครับครับ
ซึ่งเมื่อเราส่งเสริมแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องเป็นเรื่องของการตลาด
ครับ
การตลาดก็ซึ่งจะมีเรื่องของการแปรรูปและการจำหน่าย
อ่า
เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะส่งเสริมให้ ประชาชน
ครับ
ทั่วไปซึ่งเป็นผู้บริโภค เฉพาะในกลุ่ม3จังหวัดหรือเฉพาะในจังหวัดเดียวเนี่ยเราก็ต้องการให้ทั้ง77จังหวัด
อ่า โอ
ได้รู้จักถึงโคเนื้อของจังหวัดนครพนมว่ามีรสชาติอย่างไร
้ เพราะว่า ดูจากข้อมูลเนี่ยนะครับ
ดูจากข้อมูลครับ
มีพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงโคเนื้อ
ครับ
ที่นครพนมเป็นหมื่นรายนะ
เป็นหมื่นรายครับ
ประมาณ 17,000 รายใช่ไหมฮะ
17,000 ราย
โอ้โหถือว่าเยอะมากนะจะมีโคเนื้อผ่านเส้นทางสะพานมิตรภาพแห่งที่3เข้าไปยังลาว
ครับ ครับ
ปีนึงประมาณ100,000 ตัวใช่ไหมครับคือไม่ใช่จากเฉพาะนครพนมมาจากหลายๆที่แต่ใช้เส้นทางนี้
ใช้เส้นทางนี้เส้นทางสะพานมิตรภาพ3ไปที่แขวงขมวน
ครับ แขวงคำม่วน
ครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้คุยกันโดยคุณหมอพิพัฒน์พงษ์เนี่ย
อ่า ครับ
เราก็จะเขียนโครงการว่าทำอย่างไร
อือฮึ
ไอ้ใน100,000 ตัวตรงนี้หรือแสนกว่าตัวตรงนี้จะต้องเป็นโคนครพนม
ครับ โอ
สัก้ส่วนหนึ่งอย่างน้อยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสัก
ครับ
30,000 ตัว
อ่า
ออกจากจังหวัดนครพนม
นะครับผมเป็นเนื้อโคขุนของเราได้ด้วย
เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยเป็นผลผลิตจากมูลวัวนะท่านมันสามารถทำได้ยังไงครับครับ
มูลของโคกระบือในพื้นที่นะครับ เราสามารถที่จะเอามาย้อมได้ไหมก็ลองทำดูแล้วก็สิ่งที่ได้ผลเลยครับ
ได้ผลเลย
สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะทำยังไงการย้อมและให้มันคงทน
ครับ ครับ
แล้วก็มีชิ้นงานที่สามารถนำไปต่อยอด
ครับ
แล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้เพิ่ม
เดี๋ยวคนฟังอาจจะสับสนว่าตกลงแล้วเอาขี้วัวมาย้อมเป็นย้อมเส้นได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ว่าจู่ๆเอาขี้วัวไปทำเส้นได้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ